พระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย พิมพ์ใหญ่นิยม เมื่อพิจารณาแล้วน่าจะเป็นพระที่สร้างในวาระทั่วๆไป เช่นสมเด็จโตและลูกศิษย์วัดช่วยกันสร้างที่วัดระฆังเป็นต้น นี่หรือคือพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างด้วยมือท่านสมเด็จโต ซึ่งมีลักษณะพระแท้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพครับ เพื่อจะได้เห็นความหลากหลายของพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆัง ที่จัดเก็บภายใต้สภาพสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน เราจะไปชมภาพขยายพื้นผิวส่วนต่างๆของพระองค์นี้ ด้วยกล้อง 1000x กันครับ ว่าจะมีปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพเป็นเช่นไร สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับใน EPs99 วันนี้จะพาท่านไปพบกับภาพจากกล้อง 1000x ของพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย พิมพ์ใหญ่พระแก้วขาว เกศพาดเลยซุ้ม ซึ่งเป็นพิมพ์นิยม ผ่านการใช้งานน้อย เนื้อพระดูหยาบๆทำให้การปาดกดอัดลงบล็อกแม่พิมพ์และการตัดขอบข้าง ดูไม่ประณีต ด้านหลังเรียบมีรอยปริแยกเนื่องจากการเฉือนตัดขอบข้าง ผิวพระที่แตกลายตื้นๆ มีน้ำมันตั้งอิ้วซึมแทรกใต้ชั้นแคลไซต์ที่เกิดขึ้นภายหลัง ปิดทับไว้ ช่วยเน้นร่องรอยแตกลาย ให้เห็นเป็นเส้นสีทึบเข้มกว่าพื้นผิวโดยทั่วไป พระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายที่มีการแกะบล็อกแม่พิมพ์คมชัดสวยงาม ซึ่งแสดงถึงการพัฒนาบล็อกแม่พิมพ์จนถึงจุดลงตัวแล้ว แต่เนื้อพระหยาบ แสดงถึงการโขลกเนื้อพระยังไม่เข้าที่ อาจจะเป็นเพราะมีแรงงานและมีเวลาน้อยในการสร้างพระ จึงน่าจะเป็นพระที่ท่านสมเด็จโตและลูกศิษย์วัด ช่วยกันสร้างที่วัดระฆัง มีเม็ดมวลสารหลายชนิดทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก กระจายตัวให้เห็นได้โดยทั่วๆไป เป็นภาพชุดของครอบซุ้มแก้วนะครับ จากด้านล่างขวาองค์พระ วนขึ้นไปยอดพระเกศ และไปจบที่ด้านล่างซ้ายองค์พระ จะสังเกตเห็นร่องรอยการกัดกร่อนบนที่สูง ไหลลงสู่ที่ต่ำ ตามหลักการเคมีกายภาพได้ชัดเจน บริเวณสันของเส้นครอบซุ้มแก้ว เมื่อเกิดการกัดกร่อน ก็จะไหลออกไปสู่ที่ต่ำกว่าทั้งสองข้าง เหลือมวลสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตเพียงเล็กน้อย ที่จะแห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคลไซต์ที่บางใสปกคลุมอยู่ จึงมองทะลุลึกลงไปเห็นเนื้อในพระ และเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ดูเป็นมิติหนึกนุ่มในตา ภาพชุดตั้งแต่ปลายพระเกศใบหน้าและช่วงลำตัวจนถึงเอวนะครับ ทุกๆพื้นที่บนพื้นผิวของพระองค์นี้ ล้วนเป็นผลลัพธ์จากหลักการกัดกร่อนบนที่สูง ทับถมในที่ต่ำที่เกิดขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพทุกประการ โดยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศในช่วงฤดูฝนของแต่ละปี ทำปฏิกิริยากับแคลไซต์บนพื้นผิวของพระ เกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต เคลื่อนย้ายมวลปรับเกลี่ยบนพื้นผิวตามแรงโน้มถ่วง และแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นผลึกแคลไซต์ในรูปแบบต่างๆอีกครั้ง อันเป็นที่มาของปรากฏการณ์กัดกร่อนบนที่สูง ทับถมในที่ต่ำดังกล่าว ภาพชุดวงแขนนะครับ วนจากแขนขวาไปแขนซ้ายขององค์พระ เริ่มจากตำแหน่งมือประสานกัน ส่วนนี้เป็นภาพแขนขวาด้านล่างนะครับ อันนี้ข้อศอกขวาจนถึงแขนท่อนบนด้านขวา ภาพนี้เป็นไหล่ขวา ภาพนี้เป็นไหล่ซ้าย แขนซ้ายท่อนบน และแขนซ้ายท่อนล่างจะสังเกตเห็นเส้นชายจีวร จากข้อมือซ้ายลงมาหัวเข่าซ้ายนะครับ เป็นภาพชุดของการวางขานะครับ เริ่มตั้งแต่หัวเข่าขวา เป็นนั่งสมาธิราบขาขวาทับขาซ้าย ส่วนของขาซ้ายจะเห็นชัดเจนตั้งแต่ปลายเท้าซ้าย หัวเข่าทั้งสองข้างโค้งมนกระดกขึ้น ภาพรวมของการวางขาจะเป็นโค้งหงายเล็กน้อยนะครับ เป็นภาพชุดของฐานชั้นบนเริ่มจากขวาไปซ้ายองค์พระนะครับ หัวฐานด้านขวาจะวางราบ ส่วนหัวฐานด้านซ้ายจะโค้งมนกระดกขึ้นเล็กน้อย ภาพรวมของฐานชั้นบนจะวางตัวเกือบเป็นแนวตรง เป็นภาพชุดของฐานชั้นกลางนะครับ ปลายฐานด้านขวาองค์พระเป็นสันคมปลายแหลมเชิดขึ้นเล็กน้อย ช่วงกลางฐานเป็นสันคมลาดเทลงไปด้านล่างคล้ายรอยขวานถาก จึงมักเรียกว่าฐานคมขวาน ปลายฐานด้านซ้ายเป็นสันคมปลายแหลมเชิดขึ้นเล็กน้อย ภาพโดยรวมฐานชั้นกลางจะวางตัวเป็นแนวเส้นตรง เป็นภาพชุดฐานชั้นล่างนะครับ จะสังเกตเห็นปูนขาวที่แห้งแข็งตัวเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆ มีน้ำมันตั้งอิ้วสีน้ำตาลซึมแทรกในช่องว่างระหว่างก้อนปูนขาว จนดูเหมือนผิวพระแตกลาย กลางฐานตามยาวยุบตัวเล็กน้อย เป็นร่องรางตื้นเห็นได้ชัดเจน พื้นผิวของฐานชั้นล่างก็เป็นไปตามหลักการการกัดกร่อนในที่สูง ทับถมในที่ต่ำเช่นเดียวกัน เป็นภาพชุดของพื้นฉากหลังองค์พระนะครับ ซึ่งถูกปกคลุมด้วยผลึกแคลไซต์ทั้งผลึกแบบแน่นตันหรือคอมแพคซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของพื้นผิว ผลึกแบบเกล็ดหรือลาเมลล่าในบริเวณชิดขอบพื้นที่สูง หรือพื้นที่ลาดชัน และผลึกแบบเส้นใยหรือไฟบรัส รวมทั้งมีเม็ดมวลสารพระสมเด็จทั้งขนาดและสีต่างๆ ปรากฏให้เห็นโดยทั่วไป เป็นภาพชุดของด้านหลังองค์พระนะครับ เป็นแบบหลังเรียบ ปรากฏการไหลเยิ้มปรับเกลี่ยของสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต บนด้านหลังองค์พระ แม้จะดูแตกต่างจากทางด้านหน้าองค์พระ แต่ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพเช่นเดียวกัน จากภาพจะเห็นผลึกแคลไซต์แบบแน่นตันหรือคอมแพคสีใสเคลือบผิวอยู่โดยทั่วไป ตลอดจนเม็ดมวลสารสีต่างๆโผล่ให้เห็นอย่างจุใจ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน สรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวพระองค์นี้ เป็นไปตามหลักการทางเคมีกายภาพโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน มีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่โดดเด่น ลอกเลียนแบบไม่ได้ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย ที่จับต้องและอธิบายปรากฏการณ์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs99 พระสมเด็จพิมพ์นิยมยุคปลาย ซึ่งยังมีให้ติดตามชมได้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ